นาทีมิกค์ ทองระย้า ทุ่มรับขวัญหลานน้องวีลิน ทายาทเวียร์ ศุกลวัฒน์จัดเต็มสมฐานะ ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มสมฐานะ วินาทีพระเอกดัง มิกค์ ทองระย้า ทุ่มรับขวัญหลานสาวน้องวีลิน ทายาทของเวียร์ ศุกลวัฒน์จัดเต็มแบบสมฐานะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีเมื่อสิ้นสุดการรอคอย เมื่อเวียร์ ศุกลวัฒน์พระเอกคนดัง ได้เผยโฉมหน้าทายาทครั้งแรก หลังภรรยาคลอดลูกสาว น้องวีลิน ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย รวมไปถึงพระเอกดัง มิกค์ ทองระย้า ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกลาง IG ว่า รอรับขวัญนะครับ คุณหลานสาวของอามิก ต้องบอกเลยว่าจัดเต็มสมฐานะ วินาทีพระเอกคนดัง มิกค์ ทองระย้า ทุ่มรับขวัญหลานสาวน้องวีลิน ทายาทของเวียร์ ศุกลวัฒน์โดยงานนี้หนุ่มมิกก็ได้รับขวัญหลานด้วยทองคำพร้อมโพสต์ข้อความระบุว่า รับขวัญหลานสาว น้องวีลินของอามิกครับ หลงหลานแล้วครับ ขณะที่วิกกี้ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ขอบคุณอามิก ป้าปู ป้าฟิล์ม แม่อ้อม แม่กุ๊กมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมหลาน